สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาพบผม Besperz นะฮะซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับเกม Battle Cat กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยในคอนเทนต์วันนี้นะครับผมจะมาวิวัฒนาการแมวตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นแมวที่ผมเกริ่นจะว่าเกริ่นเลยดีพูดไว้ตั้งนานแล้วนะบอกว่าผมจะวิวัฒนาการมันนะฮะนั่นก็คือแมวราชินีน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมกดไปเปิบนะฮะไม่รู้คุ้มหรือเปล่าแต่น้องสวยนะครับผมเพราะงั้นเรากดไปเลยนะครับ <laughs> ปื๊ดนะผมวิวัฒนาการออกมาป้าบเรียบร้อยโอ้โห ไอ้ยาอลังการขึ้นเยอะนะครับผมแมวคริสตัลน้ำแข็งนะฮะจากราชินีกลายเป็นคริสตัลนะครับผมเออเรียบร้อยเดี๋ยวได้มาแล้วนะฮะซึ่งตัวนี้นะผมจะมีโอกาสนะผมหยุดการเคลื่อนไหวศัตรูสีแดงให้อยู่กับที่นะครับผม รู้สึกจะไม่ใช่โอกาสแต่เป็นหยุดแน่นอนนะถ้าที่ผมอ่านจำได้นะเออผมก็ลืมไปแล้วไม่เอ้ย <laughs> ก็จะหยุดการเคลื่อนไหวนะหรือฟรีศัตรูสีแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะน่าจะใช่นะน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออแล้วก็ตีแบบว่ากว้างขึ้นไกลขึ้นอะไรทำนองนี้นะผมประมาณนี้เนาะเราลองเอาน้องไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะผมโดยด่านที่ผมจะเอาไปเล่นในวันนี้นั่นก็คือ แต่ว่านั่นจะเป็นด่านนี้นะผมแม่น้ำสติ๊กนะผมไม่รู้ว่าจะเจอตัวอะไรนะฮะดินแดนแห่งการฆ่าร้างนะครับผมหมาเราลองเอาแมวราคริสตัลไปเลยดีกว่านะผมใส่แทนเจ้านี้ไปเลยพาลาดินนะครับผมเชิบเราไปลอง scout ทีมกันก่อนนะผมเราไปแบบว่าทีมแบบว่าทุกอย่างทุกอย่างนะฮะดูซิว่าเราจะเจออะไรนะครับผม เอาตังค์ไปก่อนหนึ่งที โอ้ไอ้ยา เจอตัวนี้อย่างนั้นเหรอมีมีมีให้เก็บตังค์อยู่โอเคส่งแคนแคนไปเก็บตังค์ก่อนนะครับผม ปึ๊บ ปรับ โอเค ปึ๊บ ปรับ โอเคส่งชึบชึบโอเค แล้วก็ส่งตัวรับตีไปปรับ โอ้หยุดเวลาร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน โอ้หยุดอย่างนานเลยปึ๊บส่งนี้ไป ส่งโครนอสออกไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวส่งจีนออกมา ส่งจีนแจนโจรสักตัวหนึ่งสักชื่อหนึ่ง ฮึบ ฮึบ ไม่ตายวะ ตายดิฮึบแจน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 โอเคมาละ ปรับ ไปนกกระจอกเทศมานกกระจอกเทศนกกระจอกเทศโอ้ไม่ได้มีแต่สีแดงเหรอ ส่งนี่ไปปุ๊บ ซึ่งด่านนี้มันจะมีโอกาสได้รับแมวแมวไอ้นั่นนะครับผมไอ้นั่นอะแมวแมวอะไรนะไอ้นั่นแหละแมวโดดพิเศษนะครับผมไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะฮะ ฮึบปึ๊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 บ อ่า เออ เออปึ๊บ เออต้องจัดที่ตายแล้วแต่ แต่แต่แต่ทีมผมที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 ม ทีมผมไม่รอดว่ะก็ผมก็ไปสเกลโอเคนะผมเจอด่านสีแดงนะเพราะฉะนั้นเราจะจัดทีมสีแดงไปเลยดีกว่านะครับผมปึ๊บมาผมลองจัดมาแล้วนะผมทีมสีแดงนะฮะซึ่งก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะผมเพราะว่าผมมีปัญหากับสีขาวนะ เออลืมไปเลยว่ามีปัญหากับสีขาวนี่หว่า <laughs> จิบหายแล้วกูโอเคไม่เป็นไรนะผมส่งไปเลยปึ๊บ ส่งไปส่งไป ส่งตัวเราตีไปด้วยนะครับผมเออ ส่งแมวแคนแคนไปหวังว่าจะตีเอาตังค์นะครับผมตีไปชึบปับโอเคชึบ โอเค ปับเออ แล้วก็รอรอตังค์รอตังค์ รอตังค์ชึบ โอเคแมวนี่ออกมานะครับผม ฮึบเราส่งมั่วนะผมเราตอนนี้เราส่งมั่วนะผมเรามาเราลองแบบมั่วๆก่อนนะครับผมปุ๊บโอเคแคนแคนตีไปขอให้แคนแคนได้ตีชึบ โอเคนะผมแคนแคนตีไปฮึบปับโอเคเขาเขากระเด้งละกระเด้งกระดอนละ โอเคนะผมแต่เราตายแล้วนะฮะ เหมือนจะเหมือนจะเหมือนชึบเออ เออเออเออเหมือนจะไม่ work เว้ย โอ้ my god มาเรามาลองใหม่นะผมนี่จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะฮะที่ผมจะลองนะผม และผมก็จะเปิด max <laughs> มารอบสุดท้ายที่ผมจะลองเลยนะผมผมเปิดทั้ง max ทั้ง sniper มาเลยนะฮะ โอเค หวังว่าจะผ่านนะผมรอตังค์ไปเลยปึ๊บปึ๊บส่งแค่แค่ไปตัวเดียวพอนะผมไปตีงูสักตัวหนึ่งนะฮะถ้าตีโดน โอเคตีไป ตี โอ้ยโดนลดพลังโจมตีด้วยหรอชิบหายละชิบหายละ ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าโดนลดพลังโจมตีด้วยแล้วผมใส่ตัวนี้มาทำไมว่าลืมดู ชึบชึบชึบโอเคแล้วก็ชึบโอเค ปรับ ส่งไปส่งไป ยิงไปก่อนปึ๊บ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 โอเคส่งอันนี้ออกมาก่อนปึ๊บ แล้วก็ อุ้ยผมลืมส่งไอ้ไอ้ผมลืมเอาแมวซูชิมาใส่ชิบหายละ ชึบ แล้วก็โอเคโอเคส่งนี่มา ชึบชึบชึบเออ โอ้โห บางมุดผมโดนเป่าทีเดียวตายเลยโอ้ my god อ่า อ้า my god ผมส่งผมส่งบามุดไปพลาดอ่ะ เอ้ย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 คือ ปั๊บมาทุกคนสุดท้ายจริงๆแล้วสุดท้ายจริงๆ สุดท้ายแล้วนะครับผมผมจะ สุดท้ายละ <laughs> โอเคผมปิด speed หน่อยดีกว่าแล้วผมเพื่อให้ผมมีสติปัญญาในการใช้แมวได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ เออเปิด speed แล้วแบบว่าส่งแมวมั่วหมดนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะผมรอตังไปปุ๊บ อ้าวงูมาแล้วงูมาแล้วงูมาแล้วนะครับผมงูมาอุ้ยผมตกโอ้ไปก็กดผิดชิบหาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ่อลุกเลยแล้วกันเนาะปึ๊บ โอเค ปั๊บโอเคได้ตังค์ ปึ๊บปึ๊บแคนแคน ปั๊บ เออ ราชินีราชินี ฟีดมัน ชึบ ทำไมราชินีไม่ฟีดวะ ไม่ใช่ว่าฟีดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอชิบหายแล้ว หรืออัตรามันเพิ่มขึ้นเฉยๆเออ ปึ๊บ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 โอเค เออ ปรับ เออ แล้วก็ถ้า ปรับอุ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ เดี๋ยวนะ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  อุ้ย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  ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชึบ เออ โอ้ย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 โอ้โหนกกระจอกเทศมันมาแล้ว ชึบ อ่า อ่าผมโอ้ตังรีไม่ทันนะผมผมส่งตัวมั่วเกินไปนะฮะไม่ทันเว้ยเหมือนด่านนี้จะยังยากเกินไปสำหรับผมนะผมเป็นด่านเก้าดาวด้วยนะฮะคือผมเห็นว่ามันเป็นสีแดงนะผมก็เลยแบบว่า มีโอกาสชนะนะผมแต่ก็ไม่ชนะนะครับเออสงสัยจะยังยากเกินไปสำหรับผมนะฮะ ไว้แบบว่าเออคือปั้นปั้นแมวดีกว่านี้ค่อยมาแล้วกันเนาะเพราะว่าแมวแต่ละตัวที่ผมใช้มันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะผมมัน มันยังไม่สุดอะ <laughs> เออไม่น่าเปรี้ยวเลยนะผมเปรี้ยวตีนนะผมก็เลยมาเล่นนะฮะเรียบร้อยเลยนะครับแต่ไหนๆแล้วก็ทำแมวราชินีมาแล้วนะผมราชินีอ่าอะไรนะ แมวคริสตัลนะผมคริสตัลน้ำแข็งนะฮะแล้วก็เอามาเล่นด่านสีแดงหน่อยเนาะโอเคนะผมตรงแคนแคนไปนะผมซึ่งนี่ก็จะเป็นด่านเก็บผลไม้สีแดงง่ายๆนะฮะแค่เอามาโชว์ความแบบว่าความฟีดของเจ้าแมวราชินีหรือแมวคริสตัลนั่นเองนะครับผม โอเค ดูนะผมตีไป ป้าบตีไปโดนตีไป ตี ป้าไปไหมเห็นไหมหยุดเวลาทันทีนะผมแล้วหยุดนานด้วยนะฮะป้าบเออตีปุ๊บหยุดปั๊บนะผมตีปุ๊บหยุดปั๊บเลยนะฮะค่อนข้างดีนะ หยุดแล้วหยุดเลยนะผมเออปุ๊บปั๊บหยุดเวลาเห็นไหม แต่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเนี่ยเห็นไหมหยุดเวลานะผมเออโอเคโอเคอย่าเล่นเยอะเลยเล่นเยอะเดี๋ยวตายเอานะผมเดี๋ยวเราจะพลาดเอา ป้าบโอ้โหหยุดเวลายังถี่นะฮะ ป้าบเออหยุดต่อเนื่องมันหยุดต่อเนื่องเลยนะมันหยุดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม สงสัยไอ้เมื่อกี้คงตีไม่โดนแล้วผมไปตอนที่เล่นด่านเมื่อกี้นะฮะเออ ปึ๊บ ป้าบโอ้โหหยุดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ ค่อนข้างเดือดกันเลยทีเดียวเชียร์สำหรับแมวคริสตัลนะครับผมมาเรามาไต่ต่อกันที่ด่านคอสมอสกันนะผมซึ่งด่านนี้เดี๋ยวจะมีเงื่อนไขคือใช้ได้แค่พิเศษ rare แล้วก็ super rare นะฮะ โอเค เออไปแค่นี้แหละไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนะครับผม ผมมั่นใจว่าผมน่าจะผ่าน <laughs> เออเล่นแค่แถวบนพอนะผมโอ้ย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  ชิบหายแล้วกูไม่ผ่านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยบางพุทธบางพุทธ บางพุทธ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 ฮึบฮึบเออ เออ เออ โอ้ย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 ผ่านด้วยผ่านด้วย <laughs> เรียบร้อยหมาโผล่มาด้วยตัวรอยตัวแรกนะผม เราก็ไปแบบแคนๆตัวเดียวเหมือนเดิมนะผมเราค่อนข้างเปรี้ยวตีนนะฮะปึ๊บโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมเอาบางวุธออกมาเลย เดี๋ยวปีฐานหัวนะผมปับ ไม่เป็นไรเราใช้ปามุดตบได้เดี๋ยวเนื่องจากว่ามันเป็นระดับแรกนะเห็นไหมตายไปแล้วเรียบร้อย มันเป็นระดับแรกนะผมเพราะงั้นมันก็เลยค่อนข้างง่ายเดี๋ยวฮะ ก็เลยใช้ปามุดตบแล้วเปี้ยได้ทุกการนั่นเองเพื่อใครงงนะผมว่าเป็นระดับแรกแล้วทำไมผมไม่ยอมเล่นนะฮะเพราะว่าผมเอา โอ้ผม ผมเอา stamina ไปปั๊มตังค์หมดนะครับผมไม่ใช่ปั๊มตังค์ดิปั๊มอ่าผลไม้นะฮะไปนั่งลงแต่ผลไม้นะทุกวันนี้นะครับ โอ้เช็ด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  เฮ้ยโอเครอบามุดรอบามุดเลยรอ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 บามุดเลยนะครับผมรอบามุดเลย มันโผล่มาแค่สองตัวเท่านั้นนะครับผมเพราะงั้นเราก็รอแค่บามุดไปนะครับผมเรียบร้อยนะผมปรับดีไงตายไปแล้วเรียบร้อยนะฮะเออ เชิบ โอเค <laughs> อ๋อมันว้ามันว้าตกใจโถเมื่อกี้วามุดผมหายไปไหนนะฮะโอ้มันวาร์ปนี่เองโอเคเปิบเปิบเรียบร้อยนะผมเอ๊ะ ลูกแก้วมังกรอ่ะคุณคุ้นป่ะอันนี้เงื่อนไขคือใช้ได้แค่พันสองหรือน้อยกว่านะผมเพราะงั้นเราก็ใช้ได้แค่สามตัวเท่านั้นนะฮะเป็นไงไม่ยอมเปลี่ยนด้วยนะผมค่อนข้างเปรี้ยวตีนเลยนะฮะจังหวะนี้ <laughs> ไม่ยอมเปลี่ยนตัวละครด้วยนะผมเออคือเห็นนะเห็นเงื่อนไขนะแต่ไม่ยอมเปลี่ยนนะผมดูดิว่าสามตัวผมจะเปรี้ยวได้ทุกงานหรือเปล่าปึ๊บ ปึ๊บ โยกไปโยกไปลามเองโยกไปลูก เออเออแค่แค่ตีไปเออเออ เออโอ้โหสุดยอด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 ยิงเดียวไปสักทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะตายเอานะฮะเออตีไปตีไปอื้อหือ สามตัวเท่านั้นสามตัวเท่านั้นนะผมจังหวะนี้นะผมสามตัวเท่านั้นปุ๊บอ่าเอาปล่อยแรดมาเรื่อยๆนะผมแต่แรดเราก็ไม่เป็นไรนะผมเรามีแคนแคนนั่นเองนะผมตังผมนี่โคตร unlimited blade work เลยโอเคปั๊มตังโอ้โหตีแป๊บเดียวหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งด้วยนะฮะโอเคเรียบร้อยโอเคนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ไปเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ตอนไอดาปีศาจหัวนั่นเดี๋ยวค่อยไปแก้แค้นนะครับผม <laughs> ตอนนี้ผมน่าจะยังไม่พร้อมเนาะ